ดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกินร้านเตี๋ยวเรือเพื่อนบังนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะมีอะไรกินบ้างวันนี้
วันนี้ชวนครอบครัวพี่แนนมากินด้วยนะครับ แล้วก็มีขวัญข้าวต้นน้ำด้วย
ไหนโชว์หน้าหน่อย
มาถึงแล้วนะครับ มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกมาถ่าย TikTok นะครับ คนดูไปประมาณเจ็ดหมื่นกว่า น่าจะเกินแสนแน่ ๆ นะครับ คลิปนี้ คลิป TikTok นะครับ ข้าวขาวัวฉ่ำๆ
ให้จะมีรีวิวดิ
อันนี้จันมินเคยกินหรือยังจันมินต้องเอาน้ำอันเนี้ยราดเข้าไปก่อน
เอาช่วงจะ
มันเป็นน้ำพะโล้ราดราดบนบนเนื้อ เออ ได้หมดเลย อันนี้คือเป็นแบบน้ำส้มมันจะเข้ากันมาก แต่ว่าเรากินเปล่าๆก่อนก็ได้มากินกับข้าวด้วย
มาถึงอยู่
เฮ้ย หมดปะเนี่ยคำใหญ่เกิน อืม เป็นไงคะ
อร่อย อร่อย
ข้าวเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ฉ่ำมากอะ
ได้
เอาอันเนี้ย ตักตักใส่ในนี้หน่อย มันจะออกเปรี้ยวๆ แล้วมันจะเข้ากันมากเลย โอเค ไง ออกเปรี้ยวนิดๆ ดีไหม <coughs> มันจะตัดกัน
อร่อยจัง
มันจะทำให้เรากินได้ไม่เลี่ยน
แล้วข้าวไม่ตัก
แล้วดูกินกินแบบคำใหญ่มากอะเริ่มเลย
มันข้นมากเลย
ของจูมาแล้ว สุดยอด ฉ่ำมาก ฉ่ำฉ่ำ
อ้าว นาเดียมา ดูดูข้าวไม่กินอ่ะ นาเดีย มันมีเป็นกับหรือเปล่า เอาเป็นกับไหมล่ะ
บอกเลยว่ากินตายอ่ะ
อืมแล้วดูจัสมินดิกลับหมด <laughs> กินกับไข่น่ะ
เป็นไงบ้างเอาเหรอไปได้
อร่อยนะ จัสมินกินข้าวเร็วกว่าพี่ข้าวคนข้าวดู
เหมือนเหมือนป่ะ
แล้วจ้า ต่อไปของหวาน อิ่มเปล่า มีสปาเกตตี้เหรอ
อร่อยปะ
ฮะ อร่อยมาก
อืมนาเดียกินอะไรก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่เอาแต่หนูรอกล้วย
แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็มะพร้าว ซิมเบิง
เอ้ย
รีวิวแบบ influ อะเร็ว ทำหน้า
กินเปล่าจัสมินชิมไหมนะลองชิม ชิมพืชเดียว
เออ รีวิวแบบคนธรรมดา
แม่เขารู้ป่ะไม่ไม่กินเพราะว่า
รีวิวแบบ influ
ไอ้โถปั่นเขาก่อนหน้านี้เขาทำ
โรตีชีส
โรตีชีสโคตรเหนียวอ่ะเยอะโคตรเยอะอะ
หมดแล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ปรุงอะไรเลย อือหือ
ชิ้นเนี้ยโคตรสุดบอกเลย
หืมขอเลย เอาไปเลยทั้งจานอุ๊ยเอาไปเลยทั้งจาน
เค็มป่ะ
แล้วแหนมเนื้อ กินดิ
อื้อหือยังยังดีเหมือนเดิมมีนปิดคลิปหน่อยแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
เป็นไง อร่อยทุกอย่างไหม
อร่อยทุกอย่างข้าวขาวัวก็อร่อยฉ่ำมาก
เฮ้ยไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย